ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
ครัวคุณ
ครัวคุณ
คุณต๋
ต๋อย
ต๋อย
อยครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
อย่าลืมนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ สัปดาห์หน้าแล้วครัวคุณต๋อยยกทัพระหว่างวันที่
ยกทัพ
13 ถึง 18 ตุลาคมนี้
เราได้ไปที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 ที่อโศกซึ่งก็เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันที่ได้ไปที่นี่ก็ดีใจ
ครับ
ดีใจ
พูดตรงๆดีใจกันหมดเลย
คือตอน
ทั้งพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ทั้งตัวเรา
ถูกต้องครับ หลายคนถามว่าเอ้ยการเดินทางไปยังไงมาได้หมดนะครับคุณผู้ชมจะมารถส่วนตัวก็ได้แต่ถ้าสมมติเอาสะดวกนะ เอาแบบตัวคล่องๆปลิวๆเดินช้อปปิ้งได้ก็มาจะ
ใช่ใช่ใช่
MRT
ลงที่สถานีสุขุมวิท
BT แล้วก็ BTS
ใช่
ลงที่สถานีอโศก
ลงที่ next station อโศก
สถานีอโศกเลยนะฮะ
แล้วก็บางท่านที่ไม่สะดวกนะครับ
อโศก
เข้าไปในแอปพลิเคชัน Shopee นะฮะ ในนั้นก็เข้าไปที่แบนเนอร์ของเราเลย แล้วก็เลือกเข้าไป ตรงนั้นจะเป็น mall ของครัวคุณต๋อยเลย เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
ใช่
เจ้าหน้าที่เราจะเดิน
ซื้อให้
เหนี่ยวมาให้
เรียบร้อยแล้วก็ส่งให้ท่านได้เลยโดย
ซื้อมาให้ ครับ
Shopee นะฮะ
ครับผม
ซึ่งก็ดีใจเหมือนกันนะว่า Shopee ก็เห็นความสำคัญของการที่ร่วมมือกันและช่วยกันสังคมในตรงนี้
ใช่
ครับ
ช่วยกันจริงๆนะทุกคนช่วยกันแล้วก็ความอร่อยยังคงที่เหมือนเดิมแล้วก็ร้านค้าครัวคุณต๋อยความอร่อยนิสไตล์มั่นใจได้ไม่ต้องห่วงมันและเดี๋ยวนี้ยิ่งทำงานขึ้นทุกวันทุกวันพวกเราก็เห็นกันอยู่
ครับ ฮะ
ใช่ครับ
มันมีของใหม่ๆมาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าเฮ้ยบางคนบอกให้ของไม่ใช่ฮะไม่ใช่ของเก่าท่านดูรายการเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเรามีแต่ของใหม่ๆของแปลกๆและของยอดๆทั้งนั้น
เดี๋ยวนี้
ครับ
ครับ
และเดี๋ยวนี้คนสมัยใหม่ไม่ยอมนะฮะ
ครับ
งานที่ออกรายการเราได้10 คะแนนเต็มไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ
แล้ว
ใช่ครับ
สู้ขึ้นด้วย
ที่สำคัญเดี๋ยวนี้แพคเกจจิ้งนะทันสมัยหลายคนบอกว่าอุ้ยฉันแบบทำงานแล้วฉันต้องไปนู่นก่อนนี่ก่อนฉันไม่กล้าหรอกถือเอาอาหาร
ดี สะอาด
โอ้ยสบาย
เดี๋ยวนี้แพคเกจจิ้งเขาเลิศหรูอลังการ
เราเห็นแต่ละร้านก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้านะ
หนูว่า มันเป็นผลบวกให้กับคุณผู้ชมหมายความว่าการแข่งขันในรายการครัวคุณต๋อยเราก็มีการแข่งขันกันสูงนะหมายความว่าแข่งขันว่าเพื่อจะทำให้รสชาติมันออกมาดี
ใช่ ใช่ ใช่
และมีประสิทธิภาพให้กับคุณผู้ชมได้กิน
ถูกต้อง
โอ้โหอาพูดอันนี้ดีมากเลย
นะโอ้ โห
ขอบคุณมากเลยอาคิดมานานมากหลายวัน
ย้ำอีกทีนะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะคุณฮะเราจัดกันถึง3ชั้นเลย
ครับ
ครับ
ใช่
ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 13 ถึง 18 ตุลาคมนี้ผมแนะนำว่ากากบาทเอาไว้เลยในปฏิทินหรือถ้าก็กาไว้ในมือถือเลย
ครับ
mark ไว้ตึ๊ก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 
ก็บันทึกลงไปในแอปพลิเคชันได้เลยครับแต่ว่าอันนี้อะไรอ่ะอยากกินอันเนี้ย
นะ อันนี้อะโวคาโดอะโวคาโดคุณทานไหมอะโวคาโดถามจริง
อะโวคาโดเคยกินแต่ที่เมืองนอกมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหนะฮะนี่นะคนที่ทานอะโวคาโดบ่อยๆคุณชอบทานอะโวคาโดไหม
ตัวจริงทานทุกวัน ทานทุกวันเลยครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมีวิธีการมาบอกว่าเลือกอะโวคาโดและเก็บอะโวคาโดอย่างไร
เอออันนี้ดี
ให้มันมีคุณภาพคุณโก๊ะคุณเชิญรับประทานได้เลยนะครับวิธีการเลือกความสุกของอะโวคาโดครับมีวิธีการเลือกแบบนี้สังเกตที่สีของอะโวคาโดถ้ามีสีเขียวสดยังเป็นผลดิบอยู่ไม่
นะ ยังไงฮะ
อ๋ออย่างเงี้ย
สามารถทานได้
อันนี้ที่ถืออยู่นี่เป็นอะโวคาโดไทยนะครับ
นะฮะเพราะมีสารแทนนินในปริมาณที่มากและมีรสขมเมื่อทานแล้วจะมีอาการปวดศีรษะหรืออาจจะปวดท้องหรืออาเจียนทานไม่ได้อยู่
ทานไม่ได้เลย
ใช่
แล้วฮะ
จำไว้เลยนะฮะอะโวคาโดดิบทานไม่ได้จริงๆนะฮะ
ห้ามนะครับ
มันปวดหัวจริงๆนะครับ
อะโวคาโดที่สุกแล้วจะมีสี เข้มจนเกือบดำ
ใช่
โดยจะมีสีเขียวเหลือบหน่อยๆเท่านั้น
อืม
ถ้าต้องการใช้ในอีก 2-3 วันให้เลือกลูกที่ออกสีเขียวมากกว่าหน่อยหมายความว่าเวลาเราไปซื้อถ้า
อ๋อ
อ๋อแบบนี้
ยังไม่ใช้วันนี้
ใช่ใช่ใช่
อีก 2-3 วันให้เลือกเขียวมากๆนิด
แบบนี้
ใช่
นึง
ขออนุญาตนะฮะ
ใช่
แต่สีไม่ใช่ปัจจัยเดียวเพราะอะโวคาโดบางพันธุ์จะยังคงมีเปลือกสีเขียวอยู่แม้จะสุกแล้วก็ตามเฉพาะบางพันธุ์เท่านั้น นะใช้วิธีการบีบอีกหนึ่งวิธีนะครับโดยให้ถือลูกอะโวคาโดเอาไว้ในมือคุณผู้ชมไม่ได้แบบอยู่ๆก็บีบบีบบีบเลยนะถือไว้ในมือแล้วบีบเบาๆกดลงไปเบาๆอะโวคาโดที่สุกแล้วจะไม่แน่นไม่แข็งมากนะแต่ก็ไม่นุ่มหรือเละจนเกินไปถ้าบีบแล้วรู้สึกว่าเนื้อยังแข็งหรือแน่นแปลว่ายังไม่สุกแต่ถ้าอะโวคาโดที่เนื้อนุ่มมากๆแปลว่ามันงอมเกินไปก็ไม่ควรจะซื้อนะครับอีกหนึ่งวิธี <coughs> นั่นก็คือวิธีดูขั้วก้านถ้าเป็นสีเขียวไหนดูขั้วก้านมีเขียวไหมแสดงว่ายังดิบอยู่
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
ใช่
นะฮะผ่าออกมาเนื้อแข็งแน่นอน
อืม
ถ้าขั้วเป็นสีเหลืองแสดงว่าสุกพอดีครับเนื้อกำลังพอดีนะฮะ
นี่คือ
ไม่นิ่มจนเกินไปและไม่แข็งจนเกินไปแต่ถ้าขั้วเป็นสีน้ำตาลแปลว่าสุกงอมเกินไปให้เลี่ยงโดยเฉพาะถ้าเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำเลยเนี่ยนะเข้มๆแบบนี้อาจขึ้นราแล้วก็ได้
อืม
การช่วยให้อะโวคาโดสุกเร็วขึ้นให้เอาใส่ถุงกระดาษสีน้ำตาลนะเน้นสีน้ำตาล
พร้อมๆกับ
พร้อมๆกับผลแอปเปิล1ผลและกล้วยสัก2ผลก็ได้ซึ่งจะปล่อยก๊าซเอทิลีนที่ช่วยให้อะโวคาโดสุกได้ภายใน
หรือว่า
2-3 วันโดยเก็บถุงกระดาษให้พ้นจากแสงแดดเพื่อไม่ให้อะโวคาโดสุกจนเกินไปนะฮะนี่คือวิธีการที่ทำให้อะโวคาโดสุกถ้าอะโวคาโดสุกแล้วสามารถยืดอายุต่อถึง3วันได้โดยการแช่เย็นเพราะความเย็นจะทำให้อะโวคาโดสุกช้าลงไปอีกจึงไม่ควรเก็บอะโวคาโดที่ยังไม่สุกไว้ในตู้เย็น
เพราะมันจะไม่สุกอยู่นั่นแหละ
ใช่ฮะการเก็บอะโวคาโดที่ทานเหลือให้บีบน้ำมะนาวใส่หรือใช้น้ำมันพืชทาบางๆสมมุติเราผ่าไปครึ่งลูกใช่ไหมเราก็ทำวิธีนี้
อืม อืม อืม
นะตรงรอยที่ผ่าและช่วยรักษาเนื้อไม่ให้มันเปลี่ยนสีด้วยแล้วหุ้มเอาไว้ด้วยพลาสติกแรปหรือเก็บไว้ในภาชนะพลาสติกที่ปิดสนิทแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณอีก1วันเคล็ดลับคือนะให้เก็บฝั่งที่มีเม็ดด้วยง่ายๆนะฮะเพราะมันจะทำให้เนื้อนั้นมันไม่ช้ำ
ใช่ ใช่แล้วมันสุกช้าด้วยตรงนั้น
นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยที่เนี้ยเก็บได้
<coughs> ต้องฟังนิดนึงนะตัวนี้สำคัญมากมีหลายๆคนพยายามจะเอาอะโวคาโดที่ไม่สุกมาทำอาหารอย่างอื่นหมายความว่าจะทำเป็นน้ำงวนนี่เป็น fusion food จะไปทำอะไร
ครับ จะไปผัดไปต้ม
อันนี้ต้องเข้าใจเลยนะว่าถ้าเกิดกินอะโวคาโดไม่สุกนี่มันมีอาการฮะมันมีอาการมันมีปวดหัวนะฮะมันมีคลื่นไส้อาเจียนได้เพราะฉะนั้นเขาไม่นิยมกินกันนะฮะเขาต้องกินอะโวคาโดที่สุกแล้วระหว่างไม่สุกกับสุกให้เลือกสุก
โอ้โห ปวดหัว ฮะ
ต้องลอง
นะครับ
สุก
ต้องลองต้องลองฮะ
อันนี้ต้องกินนะฮะนี่เป็นอะโวคาโดคำใหญ่มากน่าเห็นไหมฮะน่าจะนุ่มนะครับ
โอ้ อันนี้มันเนื้ อจะนุ่ม ก็เนื้อจะนุ่มแล้วว่าส่วนมากกินอะโวคาโดจะกลืนเลยกลืน
ทำไมฮะทำไมเหรอครับคืออ๋อนั่นมันเม็ดใช่ไหมฮะนั่นเม็ดอะโวคาโดนะฮะไม่ได้นะฮะ
สิ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิด
ผิด
อย่านะเด็กๆห้ามเด็ดขาดนะครับ
ห้ามเด็ดขาด
ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ห้ามเล่น
13-18 ตุลาคมนี้ศูนย์การค้า Terminal 21 อโศก
เทอร์มินอล ครับผม
นะครับอย่าพลาดเด็ดขาดครัวคุณต๋อยจัดเต็ม รูปแบบเหมือนเคย
ครับ
และคราวนี้จัดทั้ง 3 ชั้นใหญ่ๆ
ครับ
เลยของ Terminal 21 อโศก
ครับ ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราอยู่กับพี่อีทโปงลางนะครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ฮะนะฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้หน้าตาดูสดใสเปล่งปลั่ง
ครับ ครับคุณโก๊ะตี๋ครับ
มีอะไรดีๆมาบอกครับ
ง่ายๆครับผู้ชมครับแค่ใส่ใจตัวเองนะครับทานอาหารหลากหลายให้ครบ5หมู่นะครับและที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอส่วนตัวผมนะครับผมเสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน
ครับ
B ครับผู้ชมครับ
โอ้โหไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเห็นอยู่ข้างหน้าขอโปรโมชั่นด่วนๆ
ครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดนะครับ5 กล่องราคาเพียง
ครับ
1,000 บาทเท่านั้นนะครับรับฟรีนะครับกาแฟถั่งเช่า1ถุงมี5ซองนะครับพิเศษครับสั่งซื้อ2ชุดรับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B เพิ่มอีก2กล่องรวมเป็น12กล่องในราคา
โอ้
2,000 บาทเท่านั้นครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะครับแต่ไม่จำกัดสายนะครับโทรเลยครับ 020265888 นะครับหรือว่าที่ Line @LP88 นะครับผู้ชมครับหรือว่าถ้าใครอยากลองก่อนนะครับเรามีชุดทดลอง1กล่องนะครับราคาเพียง300 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โหฮะ
และตอนนี้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เรามีจำหน่ายที่ 7-Eleven แล้วนะครับขนาด4แคปซูลในราคา49 บาทเท่านั้นครับผู้ชมครับ
มีการรับรองและการันตีมากมาย
โอ้โหโรงงานของเขานะครับได้รับมาตรฐาน GMP นะครับแล้วก็ได้รับเครื่องหมายฮาลาลชาวมุสลิมสามารถทานได้ด้วยนะครับปีที่แล้วครับได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน FI Asia 2019 นะครับแล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ครับได้รับรางวัลสินค้าขายดีจากวัตสันนะฮะ
โอ้สุดยอดฮะ
ยังไม่หมดครับล่าสุดครับได้รับเพิ่มอีกมา2รางวัลนะครับ Top Brand Award ปี 2020 นะครับแล้วก็ ASEAN Top Quality Award ปี 2020
ยังมีหลายคนในวงการ
มีหลายคนครับที่เปิดใจทานนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่วิลลี่พี่เสนาหอยพี่หมู พี่ไฮอภพรคุณพี่พีเคคุณสลานนายโยงและที่สำคัญ นี่ครับพี่ท็อปพี่ไทยเลยนะครับพี่ยิ่งยงเราก็ได้ร่วมบริจาคเวลาไปชุมชนพี่ท็อปพี่ไทยไปแจกพี่ยิ่งยงก็นี่มอบถั่งเช่าไปแจกด้วยนะครับ
พี่ไทย ผม
หลังๆนี้ชาวบ้านนี่อยากได้ถังเช่าแล้ว
อยากไม่ต้องรอวันนี้โปรโมชั่นมาแล้วครับ
อีกครั้งหนึ่งครับผู้ชมครับซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 1 ชุดนะครับ5 กล่องราคาเพียง
ครับ
1,000 บาทเท่านั้นนะครับรับฟรีนะครับกาแฟถั่งเช่า1ถุงมี5ซองนะครับพิเศษครับสั่งซื้อ2ชุดรับถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B เพิ่มอีก2กล่องรวมเป็น12กล่องในราคา 2,000 บาทเท่านั้นครับจำกัดสิทธิ์ในการซื้อไม่เกินท่านละ2ชุดนะครับแต่ไม่จำกัดสายนะครับโทรเลยครับ
โอ้
020265888 นะครับหรือว่าที่ Line @LP88 นะครับผู้ชมครับ
ย้ำอีกทีนะครับใครจะทดลองนะครับเป็นแค่300 บาท1ชุด 1,000 บาทได้5กล่องและก็2ชุด12กล่องนะครับโทรได้ที่ 020265888 หรือ Line แอดนะครับมีแอดนำหน้า LP88 ครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ถั่งเช่ายิ่งยงเป็นหนึ่งในใจอิดครับ
ครัวคุณต๋อย